หลังจากหาหอยแล้วก็มาเล่นหาดคือเก่า มื้อนี้หลายครับ คนมาหลาย พี่น้องไทบ้านแน่ ไทมาจากชัยภูมิแน่ มาเล่นมาเที่ยวกลางแม่น้ำโขงมื้อนี้ครับ มื้อนี้รู้สึกว่าน้ำสิแห้ง ใกล้สิแห้ง เห็นหาดแล้วครับ หินโผล่แล้ว มื้อนี้หินโผล่แล้ว แล่นได้เสยครับนะ เพิ่นแล่น เพิ่นแล่น มาเด้อพี่น้อง บาดนี้ บ้านเฮามีหาดมีแฮแล้ว หม่องท่องเที่ยวหลายบ่อึด เต็มไปด้วยหม่องท่องเที่ยว คนเพิ่นตีลัง ตะเว็นใกล้สิค่ำครับนี่พุ่น ม่วนคักอยู่นี่ ไผบ่เคยเห็นมาเด้อครับ จักสิตั้งชื่อหาดหยังน้อ หาดธาตุหักดีกว่า เอาหาดหยังน้อ ตั้งชื่อให้แน่ครับนี่
หาดท่าแฮ หาดท่าแฮ
หาดแฮเพิ่นก็มีแล้ว หาดท่าแฮ หรือสิหาดหยังครับ
หาดท่าแฮ
หาดท่าแฮเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า เอาละครับพี่น้อง พากันเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับเด้อ ร่วมถ่ายให้แน่มื้อนี้ มื้อนี้แห้งกว่าเก่า กินบริเวณกว้างหลายครับ พี่น้องก็หลายมาเต็มนี่ เฮือกำลังมาก็มีนี่ครับ แตกแซวๆ มา
ชื่อว่าหาดกลางเหรอ
ฮะ
หาดมันอยู่กลางน้ำโขง ตั้งชื่อว่าหาด
ตั้งชื่อว่าหาดกลางโขง อ๋อ หาดกลางโขง น้องปอยว่าหาดกลางโขง หาดกลางโขงก็ดีครับ หาดกลางโขง มาเด้อ เฒ่าย้อย มาเบิ่งนำข่อยเด้อนี่ บ้านเจ้าสิบ่มีหม่องไหลมองแล้วนี่ เพราะว่ามันกินพื้นที่ไปหลายแล้วตอนนี้นะครับ ประมาณ 10 หรือถึง 20 ไร่ หาดตรงนี้มีความสวยงามมากครับ นี่น้ำใสไหลเย็นเหลียวเห็นหิน น้ำใสไหลเย็นเหลียวเห็นหินครับ มื้อนี้มันกินพื้นที่ไปประมาณ 10 กว่าไร่ครับ พี่น้องเฮาจากบ้าน เพิ่นมาพักอยู่บ้านโฮมสเตย์อุ่นไอดินเนี่ยครับ บ้านอุ่นไอดินของดาบสู้นะครับ เพิ่นก็มาเที่ยวมาจากชัยภูมิ มาจาก อันนี้เพิ่นก็นี่ครับ ณ เดี๋ยวนี้คือสิย่างข้ามเมืองลาวได้ ผมว่าครับ ย่างข้ามเมืองลาวได้ นี่ หลายครับพุ่น กินบริเวณกว้าง หลายครับพุ่น ฝั่งน่ะก็ได้ ฝั่งไทย ฝั่งลาว มาเด้อโต้งเอ้ย มาเบิ่งเด้อ บ้านเฮามีแฮแล้ว มีแฮแล้ว เห็นอะไร
เห็นมันเป็นอันแตกๆ คือมันเป็นถ้วยหรือโอ่ง
อ๋อ ถ้วยหรือโอ่ง มันก็วัตถุโบราณทั้งนั้นแหละ
แถวปาก
วัตถุโบราณ วัตถุโบราณบ่ต้องห่วง พี่น้องเต็มไปเบิด ปีหน้าตอนเดือนเมษา ตรงนี้จะเป็นหม่องท่องเที่ยวแน่นอน เป็นที่ท่องเที่ยวแน่นอนครับ สิเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่งความใสเย็นของน้ำ ย่างไปทางหัวช้างได้บ่ โอ้ มันคือไกลกันแท้แหละ บ้านท่าหัวช้าง ไกลแท้ พุ้น เห็นบ่ ที่หม่องปีเรือพุ้น บ้านเจ้านั่นอยู่ไกลๆ ก็สิได้อยู่นั่นแหละ ย่างขึ้นหลังดอนนี่ก็ไปโตนลงหั้น ลงหั้น ลงหั้น ได้ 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 ได้จ้า ได้ ฮะ ลวงขี้ดินทรายถม สมปีสิเฮ็ดได้ บ่เป็นหยัง มีไผมีหอยขายนี่ อยู่เฮือโต้งเต็มไปเบิด อยู่เฮือนข่อยก็มี เฮือนไผก็มีเยอะแยะหอยนี่ อยู่ในเฮือข่อยก็หลาย มาครับท่านด็อกเตอร์ มาเบิ่ง มาเบิ่งบ้านผมอีกแล้วมื้อนี้ เพราะว่าน้ำมันใสแฮง ผมก็เลยไลฟ์สด ทางไลฟ์สดจาก อบต. คนโก้คือเก่านั่นแหละครับ ไลฟ์สดให้เบิ่ง มื้อนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวครับ ย้ายกันพุ้นครับ ความไกลของเพิ่นย้ายกัน แม่นไปเบิดพุ้น ความกว้างมาจากแก่งกระเบาพุ้นแหละครับ หม่องที่มีพญานาค พญาศรีภุชงค์ มุกดานาคราชพุ้นแหละครับ ทางนั้นเพิ่นก็ไป หาดลวงมอง เออ ก็คือกัน คือท่านวัฒนาเว้า คือ ย้อยคือ เด็กน้อยน้องปอยบอกว่าหาดกลางน้ำ เจ้าสิบอกว่าหาดลวงมอง เอาครับ มา มา มาครับ หาดลวงมองก็ดีนะ มันแห้งคักเลยทยอย เพราะว่า ณ เดี๋ยวนี้นั่น มันเริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วนะ มองคือสิไหลมาบ่ได้แล้ว มอง ข้อยว่า วันมื้อนี้น้ำใสแฮง อันที่เป็นเหลื่อมๆ ทองๆ นี่ไม่ใช่อื่นไกลนะครับ หินกรวดน่ะมันกระทบกับแสงแดด มันก็เลยออกเป็นคือสีทองสีหยังนี่ครับ เบิ่งครับ เนี่ย เป็นสีทอง สีทอง สีหยังแน่ สีดำ สีทอง สีขาว มีเบิดทุกสีครับ มีเบิดทุกสี แต่ว่าน้ำทะเล น้ำบ้านเฮาเป็นสีครามนะ เดี๋ยวนี้เป็นสีคราม บ่แม่นสีเขียว แต่ก่อนเขาบอกว่าโขงสีปูน มูลสีคราม แต่ตอนนี้น้ำโขงเป็นสีคราม แต่น้ำมูลจะเป็นสีอะไรไม่รู้ พากันกดไลค์แหน่เด้อครับเด้อ กดไลค์หลายๆ แหน่ครับ ครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นี่ครับ ตอนนี้น้ำใสแฮง ใสแฮงครับ เห็นเป็นสีหลายสีเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ ไหอยู่ไส เอามาทำไม มันไหผีหรือเปล่า <laughs> ครับ ครับ พี่น้อง พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรคุยได้ครับ ที่เมสเซนเจอร์ หรือเบอร์โทรครับ 097 041 2795 ครับ โทรถามได้ครับ 097 041 2795 บริการรับส่งครับพี่น้อง บ่เอาหลายดอก เอาเที่ยวละ 100 แม้จะขึ้นเต็มลำเรือกะอย่า เพราะว่าบ่แม่นเฮือผม เฮือทั้งท่านผู้ช่วยเพิ่นครับ เที่ยวได้ครับ เที่ยวได้ มีร้านกาแฟ มีบ้านพักริมโขงรีสอร์ท และก็โฮมสเตย์อุ่นไอดินครับ ฮะ ว่า ได้ ขายของขายได้ ขายตำบักหุ่ง ขายกาแฟ ขายอะไรได้ ห้ามขายแต่หอยอย่างเดียว เพราะว่ามันหายาก ครับ เบิ่งเนี่ยครับนี่ คนท่องเที่ยวก็มีแต่คนสวยๆ งามๆ ได้นี่ครับ นี่ตัวอย่างนี่ นี่ครับ นี่ นี่ นี่เห็นไหมนี่ สวยไหม พี่น้องชาวลาวเฮา เม้นให้แน่ สวยบ่บางอย่างนี่ คนบางอย่างนี่ นี่ คนนี้ก็หล่อนะนี่ ไม่มีแก้วด้วยนี่ <laughs> แก้วไม่มีด้วย นั่นแหละเป้าหมายเขา สิได้ฮู้ว่านี่คือหม่องที่เฮาทำมาหากิน แม่นครับ ท่านย้อย หม่องที่ไทบ้านสองคอน อำเภอหว้านใหญ่ทำมาหากินมาแต่ก่อน ณ เดี๋ยวนี้ทำมาหากินไม่ได้อะไรอีกแล้ว หาปลาไม่มี นอกจากหาหอยเท่านั้นนะครับ หม่องนี้งามคักอีหลีพี่น้อง มาเบิ่ง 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 บ้านป่งขามเฮาสิมีแหล่งท่องเที่ยวเพิ่มอีกหม่องหนึ่ง แต่ก่อนมีอยู่สองเที่ยว คือเขามาหาดมโนภิรมย์ และก็อะไรครับ และก็แก่งกระเบา ณ ตรงนี้จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่สวยงามครับ ใส่ชื่อว่าหาดกลางน้ำหรือหาดลวงมองของท่านย้อยว่านั่นแหละครับ ท่านวัฒนาว่า ครับพี่น้อง อีกเดือน 5 โผล่แน่นอนหาดตรงนี้ครับ เชิญครับ เชิญ สวัสดีครับ ด็อกเตอร์ ย่างข้ามไปฮอดฝั่งได้บ่ ได้ครับ ได้ ได้ แต่ว่าย่างข้ามฝั่งลาวนี่มันกะสิมีร่องน้ำเลิกอยู่ประมาณจัก ความไกลของมันนะครับ จัก 5 ถึง 10 เมตรนี่แหละ ร่องน้ำเลิกครับ ประมาณนั้น แต่ว่าความลึกนะไม่ถึง 2 เมตรดอกครับ ความลึก แต่ว่าได้ครับ ได้ ได้ ได้ครับ อยู่เวียงจันทน์น้ำแห้งแบบนี้บ่ครับ แห้งแบบนี้บ่อยู่เวียงจันทน์ แต่ว่าบ้านผมในวิกฤตหนักแล้วตอนนี้ จะเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นเพราะอะไรก็มีนี่ น้ำ ท้องฟ้าก็ใสครับ งาม เนี่ยครับ ผมมานี่ทุกมื้อทุกมื้อ เพราะว่ามาจอบเบิ่งระดับน้ำครับ ตอนนี้หาดโผล่แล้วครับ ตอนนี้หาดโผล่แล้ว หาดโผล่แล้ว หาดพญาศรีภุชงค์มุก อ๋อ หาดพญาศรีภุชงค์มุกดา เพิ่นอยู่ไกลครับ พญาศรีภุชงค์มุกดา ห่างจากนี่ประมาณ 3 กิโล ห่างจากที่หาดที่เล่นอยู่นี่ประมาณ 3 กิโล จะไปถึงพญาศรีภุชงค์มุกดานาคราช
ปลาเอิ้น ปลาเอิ้นมันสิสวบ
หม่องนี้หม่องทำมาหากินของพี่น้องชาวบ้านสองคอน และก็ชาวบ้านป่งขามรวมกันหาปลาครับ แต่ก่อนมีปลาเอิ้น ปลาเอิ้นนี่ชุกชุมมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ มีแต่ปลาพะยูน ปลาพะยูนตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ครับ ที่มาเล่นอยู่ตรงนี้ครับ หาดแห้งคักครับปีนี้ น้ำก็บ่มี วิกฤตหลาย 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 บ่มีเลยครับ น้ำก็ใส ใสมากเลย ปลาก็บ่มีครับ นี่ครับ เบิ่งนี่หิน เบิ่งหิน มีแต่หินทั้งนั้น ใส่ชื่อหาดให้ด้วยครับเด้อ คอมเมนต์อยู่ในตรงนี้ด้วย ผมอยากได้หาดคักๆ แล้วเอาไปตั้งเป็นชื่อ จะร่วมกันโหวตอยู่ที่ อบต. นั่นแหละครับ ว่าจะได้ชื่อยังไง แห้งแล้วเด้อ บ่แห้งแล้วเด้อ ด็อกเตอร์ อยู่ปากเซแม่น ว่าแนวใด บ่แห้งเด้อ ด็อกเตอร์อยู่เซ บ่แม่นเวียงจันทน์ อ๋อ อ๋อ ครับ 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 นึกว่าอยู่เวียงจันทน์ อ๋อ อยู่ปากเซใต้บ่ครับ ทางนั้นบ่แห้งบ่ ทางนี้แห้งได้ครับ อ๋อ ปากเซใต้พุ้นแหละ บ่แห้งปานนี้เพิ่นว่า บ่แห้งเด้อ อยู่ปากเซบ่แห้ง อ๋อ แต่อยู่ผมอยู่ปากเซจากนี่ไปจักสิประมาณจักเท่าใดแล้วเนาะครับ จักเท่าใดกิโลนะ นั่นเพิ่นสิย่างข้ามน้ำแล้วครับ ท่านผู้ช่วย ผู้ช่วยไปหยังครับ ผู้ช่วย
มาเก็บไก่บ่
ผู้ช่วยเพิ่นสิไปไสเนาะ ข้ามลาว โอ้ ห่วย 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 ถืกอยู่ไส อ๋อ ไหน ไหน เดี๋ยวนะครับ เพิ่นไปได้ปลามา
เนี่ยไปเลย
โอ้ย อยาก ปลาหยังวะ
ไปแล้ว
ปลาโลด ปลาปิ้ง
ปลาโลด อ๋อ
ยินบ่ อีกอาทิตย์หนึ่งมา เอาโต๊ะมาเลย
เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ท่านด็อกเตอร์เนาะ ผมสิพากันกลับซะก่อนครับ เอาหางขึ้นด้วย เพราะว่าค่ำแล้ว พากันมาหาหอยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งหอย หอยคือผมไปคู่มื้อนะครับ นี่ครับ หอยเล็บม้านี่แหละครับ นี่ครับ อ๋อ ครับ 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 หอยเล็บม้านี่ครับ เพิ่นก็พากันได้หลายสุกเพื่อลงมาเด้อนาง ม่วนดี ม่วนดี แต่ว่าวิกฤต วิกฤตทางน้ำโขง ผู้คนนี่ม่วน แต่ว่าปลาบ่มีหม่องอยู่ ปลาบ่มีหม่องอยู่
ขึ้นลำนั้นนำเด้อ ขึ้นลำวาง
โอ้ย ผมย่างมาถ่าย ผมย่างมาถ่ายคลิปเฉยๆ ไม่ว่าจะขึ้นด้วย เออ ผมย่างมาถ่ายคลิปเฉยๆ อ้าว ลำนั้นก็ได้ครับ ลำนั้นก็ได้ มันห่างจากฝั่งประมาณจัก น้ำเลิกก็บ่หลายดอกครับ ประมาณจัก 4-5 เมตรนี่แหละครับ บ่แม่นว่าสิเลิกเท่าใดดอก คือเพียงเมตรถึงเมตร 50 นะครับ ม่วนกะด้อ ม่วนเด้อ ม่วนเด้อ อยากไปเบิ่ง เออ ได้ครับ ได้ ได้ เชิญครับ เชิญ มันมีสะพานข้ามมุกดาหาร บางไทรใหญ่ สวรรค์นะครับ แล้วก็มาตามริมทาครับ เส้นทางอำเภอหว้านใหญ่ แก่งกระเบา ยังไม่ถึงครับ มันจะอยู่ตรงกลางตำบลของตำบลโป่งขามครับ ตำบลโป่งขาม แวะได้ครับ แวะได้ แวะได้ สถานที่รับนักท่องเที่ยว มีร้านกาแฟของเบนเบน และก็ริมโขงรีสอร์ทครับ เชิญนะครับ ได้ ติดต่อท่านผู้ช่วยวาสนาก็ได้ครับ พานำเที่ยวได้ทุกวันครับ ทุกวัน เนี่ยครับ เรือลำนี้ของท่าน อบต. วาสนา โคตรคำตา รับทุกวันครับ รับทุกวัน ผู้ช่วยลืมไป จะขี่ 10 คนหรือ 5 คนก็ช่าง เอาเที่ยวละ 100 บาทครับ สวยงาม หาดแห่งนี้ แห่งนี้สวยสวยครับ มาได้เลย กลับละครับ เอาส่ำนี้เนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะครับเนาะ